น้ำหอมครูนะคะมีสิ่งหนึ่งที่ครูจะบอกพวกคุณ คุณอย่าพูดว่าถูกอ่ะทำไมมันถึงขายถูกได้เอาของไม่ดีแน่เลยอย่าพูดนะคะตีปากตัวเองถ้าใครบอกว่าน้ำหอมถูกแสดงว่าไม่ใช่ของดีตีปากตัวเองค่ะเพราะ ตัวตัวน้ำมันหรือตัว oil นะคะ aroma oil ของเราอะค่ะทำมาจากพืชแท้ๆนะคะทุกคนทำมาสกัดมาจากพืชแท้ๆสกัดเย็นนะคะเพื่อไม่ให้มีสารเคมีเลยเพื่อให้เด็กๆได้ใช้ได้นะคะเพื่อให้ทุกเพศทุกวัยคนสูงวัยคนแก่ใช้ได้หมดเลยไม่แพ้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วค่ะไม่ต้องพูดคำว่าแพงเพราะไม่มีคำว่าแพงแน่นอน แล้วเสร็จแล้วนะคะทุกคนถ้าทุกคนซื้อไปสมมุติ คุณเริ่มที่หนึ่งขวดฟังดีๆนะวิธีการที่จะรู้ว่าซื้อทำไม ใช้น้ำหอมฉันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครูจะมีวิธีให้คุณพิสูจน์เล่นๆอันนี้เราทำเล่นๆห้ามห้ามทำจริงจังนะทำเล่นๆนะคะฟังครูนะทำเล่นๆเมื่อคุณได้น้ำหอมไปทุกคนเลยนะคะอันนี้ให้ทำเล่นๆนะคะ ถ้าสมมุติคุณได้ไปแล้วให้คุณแตะที่ชีพจรตรงไหนก็ได้ค่ะที่หนึ่งนะคะฟังให้ดีนะ แตะไปเลยที่ชีชีพจรแล้วกำขวดไว้นะคะแล้วให้คุณนะคะถ้าสมมุติคุณไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ถ้าใครนับถือศาสนาพุทธนะคะนอกจากคำว่าพุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมามะแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธให้หลับตาแล้วเรียกเงินเรียกทองเรียกของเรียกทรัพย์เข้าใจนะคะเรียกเงินเรียกทองเรียกของเรียกทรัพย์เห็นภาพอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะคุณซื้อน้ำหอมไปขวดเท่าไหร่ก็ช่าง ในขวดที่คุณซื้อฟังนะคะอันนี้เรามาเล่นกันนะ นี่น้ำหอมยังไม่ออกนะมาบอกวิธีก่อนแล้วนะคะเพราะครูอยาก จะใช้คำว่าท้าพิสูจน์ดีไหมนะคะ คุณทำมาแล้วค่ะคุณลองมาเกือบทุกคนละนะคะแต่เก็บไว้ก่อนนิดนึงดีกว่า เสร็จแล้วทุกคนฟังนะคะน้ำหอมนี้จะใช้ได้ค่อนข้างนานนะคะบางคนใช้หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่คนชอบกินฉุนกินไม่ฉุนใส่นิดเดียวใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะฟังนะ สมมุติว่าคุณซื้อสมมุติคุณซื้อมาขวดละพันสมมุตินะคะ ให้คุณ จับตาตั้งแต่คุณได้วันแรก น้ำหอมยังไม่หมดขวดคุณจะได้เงินมาทางทางไหนไม่รู้ค่ะได้เกินราคาน้ำหอมแน่นอนอันนี้ ครูพูดเล่นๆแล้วครูก็ให้พวกคุณทำเล่นๆโอเคไหมคะ ครูพูดเล่นๆแล้วครูก็ให้พวกคุณทำเล่นๆสมมุติน้ำหอมราคาขวดละ หนึ่งพัน ครูสมมุติเพราะครูไม่อยากบอกราคาพวกคุณนะคะ สมมุติน้ำหอมขวดนี้ราคาขวดละ หนึ่งพัน วิธีการที่คุณจะรู้ว่ามันจริงเหรอครูหนูไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องพวกนี้หรอกหนูไม่มีความเชื่อเรื่องมูเรื่องแมวอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เลยให้มาทำอะไรเล่นๆอ่ะกรี๊ดกันใหญ่เลยนะอันนี้คือ ฟังนะคะนี่คือการท้าพิสูจน์ของน้ำหอม ชนิดนี้นะคะ แต่ไม่บอกดีกว่าว่าทำไมครูถึงกล้าให้พวกคุณมาเล่นกับครูนะคะ ทุกคนอยากได้เลทแล้วสิอยากได้ของแล้วคุณฟังดีๆ แล้วคุณไม่ต้องกลัวนะว่าไม่มันจะออกมากรอกแกรกคุณคะแค่กล่องก็มูลค่าหลักพันแล้วค่ะคุณบอกคุณเลยแค่คุณเห็นกล่องนะคุณก็จะน้ำลายไหลแล้วค่ะอันนี้คุณพูดเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นเลยกล่องนี่คือส่งออกนอกได้เลยกล่องนี่ไปวางที่ห้างที่ต่างประเทศไม่อายใครนะคะทุกคนฟังนะคะสมมุติว่าคุณซื้อไป อ่ะขวดละหนึ่งพันเรามาเล่นเกมกันเออเดี๋ยวเขาจะได้ว่า แน่ไม่แน่นะแน่ไม่แน่ คุณซื้อไปขวดละเท่าไหร่ก็ตามฟังนะคะให้คุณทำแบบที่ครูบอกอะค่ะทุกวัน ถ้าเป็นถ้าเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะ ง่ายไหมทุกคนบทนี้ง่ายมากค่ะท่องสามครั้ง ใช้จิตนิ่งๆท่องเลยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ศาสนาพุทธนะคะเงินไหลมาทองไหลมาของไหลมาเงินทองไหลมาเทมาอะไรก็ว่ากันไปถ้าใครไม่ได้นับถือพุทธเพราะว่าเสร็จแล้วทุกคนให้ทุกคนร่วมสนุกนะ แล้วมาจับตาดูค่ะ คุณซื้อน้ำหอมขวดละเท่าไหร่คุณจะได้เงินคืนมากกว่านั้นแน่นอนกระดิ่งอยู่ไหนปิ๊ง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 อ่าไม่มีกระดิ่งนะคะ เพราะว่า นี่คือเกมค่ะ นี่คือเกม ถ้าเราไปบอกเขาว่าอุ้ยโฆษณาเกินจริงนะซื้อไปแล้วนะเดี๋ยวก็จะได้ค่าน้ำหอมคืนมันโฆษณาเกินจริงเกินไปทุกคน ฟังนะคะ คุณอย่าบอกว่าแพงเพราะคุณจะได้ค่าน้ำหอมขวดนั้นคืนนะคะแล้วไม่ต้องห่วงค่ะ ขนาดขวดนั้นยังได้คืนเลยแล้วทุกขวดที่คุณลงทุนไปคุณไม่ต้องห่วงค่ะ เขาจะมีมนต์ของเขาเขาจะมีเรื่องราวของเขาทุกขวดนะคะไม่มีแพงค่ะรับรองคุณเห็นแล้วคุณจะไม่มีใครว่าแพงเลยเอาจากจิตเลยนะไม่ได้เอาจากแบบว่าเฮ้ยห้ามพูดอย่างนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนจิตคุณจะบอกเองเลยว่าไม่แพงนะคะเพราะคุณไม่ขายแพงจริงๆพอได้มาแล้วคุณไปเสิร์ชหาเลยค่ะนะคะว่าน้ำหอมหัวน้ำหอมที่คุณนำเข้าแล้วน้ำหอมที่คุณทำเท่านี้ก็ฟินแล้ว